สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวครับ เป็นการทดสอบประกอบปืนครับ ปืนพกสั้นครับ ซี แซด ครับ ซี แซด รุ่นอะไรครับ
พี
พี สิบ เอส
สิบเอ็ดครับ
บรรจุกระสุนครับ ซองแมกกาซีนครับ บรรจุได้ สิบสอง นัด แต่ตอนนี้เราต่อเป็นบวกสองครับ เป็น สิบสี่ นัดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาให้น้องเขาเริ่มสาธิตเลยนะครับ เริ่มครับ อันดับแรกครับ ถอดตรวจความปลอดภัยของปืนครับ ถอดซองกระสุนครับ เคลียร์ปืนครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เริ่มถอดเลยครับ
เอาละครับพี่
เริ่มเลยครับ เริ่มถอดเลยครับตอนนี้ เข้ามาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้รีวิวครับ ตัวนี้เป็นแนวทางครับ ถอดประกอบครับ ใครถอดเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นแนวทางครับ ดูเพื่อเป็นการศึกษาครับ ฝึกศึกษาแล้วก็ทำความสะอาด แก้ไขเหตุติดขัดครับ นี่ก็เข็มแทงชนวนครับ โครงปืนส่วนบนครับ แมกกาซีนครับ ซื้อมาก็แถมเลยครับ สอง สองแมกกาซีนนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นถ้วนครับ
ห้าหมื่นถ้วนครับตัวนี้ ปืนกระบอกแรก นี่ครับ ขั้นส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรครับ มีตัวโครงปืนจับเลย ด้ามปืนครับ
นะครับ
ด้ามปืน นี่ครับตัวนี้ กระทัดรัดครับ ประกอบแล้วทั้งตัวปืนก็ยาวเท่าไหร่ สามนิ้วเท่าไหร่ครับ
สามจุดแปดครับ
สามจุดแปดครับพกมิดชิดครับตัวนี้
ประมาณ
พกในได้ครับ เอาวางครับ ต่อไปก็เป็นตัวไกครับ ตัวแหนบครับ แหนบและแกนแหนบ
ครับสองชั้น
สองชั้นครับ ถอดได้ แยกได้ เอาวางลงครับ
ไปลำกล้องครับ
ลำกล้องปืนครับ ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ สามนิ้ว
สามจุดแปดนิ้ว
สามจุดแปดนิ้ว
ประมาณ
ครับ วางครับ
อันนี้เข็มเข็มแทงชนวนนะครับ
อันนี้เข็มแทงชนวนครับ ตัวนี้ครับ เอาวางแล้ว วางครับ ตัวนี้ฝา
นี่
ฝา
ฝาปิดตูด
ฝาปิดห้องลูกเลื่อนครับ ฝาปิดท้ายครับ แล้วก็
สไลด์
สไลด์โครงปืนส่วนบนครับ หรือว่าสไลด์ปืนนะ โครงปืนส่วนบนครับตัวนี้ครับ ครับ นี่ครับ วางลงครับ นี่ครับ ส่วนประกอบหลักๆครับ ง่ายๆครับ ห้าหมื่นครับ ถอดแล้วก็จะเหลือแค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ